สวัสดีค่ะ วันนี้มีพืชดีๆจะมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ ลิ้นมังกร หรือที่เรียกว่าต้นดาบพระอินทร์ค่ะ ลิ้นมังกรนะคะเป็นพืชท้องถิ่นของแอฟริกาตะวันตก เป็นไม้ล้มลุกที่มีเหง้าใต้ดิน ช่อดอกมีสีขาวกลิ่นหอม ใบตำให้ละเอียด แก้พิษแมงป่องพิษตะขาบได้ค่ะ ลิ้นมังกรยังสามารถขยายพันธุ์โดยการตัดใบเสียบ หรือแยกหน่อ ปลูกง่าย ดูแลง่าย นิยมนำมาปลูกในที่ร่ม หรือในที่อยู่อาศัย หรือบางคนนำมาปลูกในสำนักงานก็ได้นะคะ ลิ้นมังกรมีคุณสมบัติพิเศษ ในการฟอกอากาศและขจัดสารพิษภายในอาคาร เพราะว่ามันจะปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาในเวลากลางคืน และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในเวลากลางวัน ซึ่งมันสวนทางกับพืชทั่วไป จึงทำให้บางคนนะคะนำต้นลิ้นมังกรเข้าไปปลูกไว้ในห้องนอนค่ะ การปลูกลิ้นมังกรไว้บริเวณรอบบ้าน จะช่วยป้องกันไม่ให้งูหรือสัตว์เลื้อยคลานเข้ามาได้ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะว่าลิ้นมังกรมีใบขึ้นเบียดกันหนาแน่น และบางสายพันธุ์มีขอบใบเรียบ เป็นลักษณะที่สัตว์เลื้อยคลานบางชนิดไม่อยากเข้าใกล้นั่นเอง ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ